สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มหาธีโมฮัมหมัดมาเยือนไทยและผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ยังเป็นตัวของตัวเองครับ เคยวิพากษ์วิจารณ์ตะวันตกสหรัฐอย่างไร มาคราวนี้อายุ 88 ก็ยังพูดจาฉาดฉานต่อต้านสหรัฐ และพูดจาโผงผาง เหมือนกับที่ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึง 22 ปีเต็มๆ มากรุงเทพคราวนี้มาในนามของการได้รับเชิญจากกรุงเทพธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์สกว ธรรมศาสตร์ มาพูดเรื่องว่าอาเซียนพร้อมหรือไม่พร้อมที่จะเป็นตลาดร่วมกันที่เรียกว่า AEC ฟันธงโดยมหาธีครับบอกว่ายังไม่พร้อมทั้งหมดเพราะว่ามีบางส่วนของอาเซียนยังยากจนอยู่ บางส่วนอาจจะพร้อม แต่ถ้ารวมกันคล้ายๆกับสหภาพยุโรปก็ดูตัวอย่างสหภาพยุโรปสิว่ากรีซเจ๊งตุรกีมีปัญหาหนักหน่วงหลายประเทศที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าต้องการจะเป็นประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปใช้ยูโรร่วมกัน ปรากฏว่าไปไม่รอด เพราะว่าระดับของความก้าวหน้าของการพัฒนาทางเศรษฐกิจนั้นไม่เท่าเทียมกัน มหาธีมาเตือนว่าอาเซียนเอง10ประเทศต้องประเมินเรื่องความพร้อมนี้ใหม่ เพราะว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่2ปี 2558 ถ้า AEC เกิดแล้วบางประเทศไม่พร้อมจะเกิดปัญหาคล้ายๆกับสหภาพยุโรป มหาธีมองครับว่าสหรัฐยังเป็นปัญหาเพราะว่ายังทำตัวเป็นเจ้าโลก ยังพยายามจะไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น และมองว่าจีนนั้นเป็นประเทศที่ไม่คุกคามใคร พูดง่ายๆคือว่ามหาเถรตอนนี้มองว่าตัวเองเชียร์จีนและต่อต้านสหรัฐ ผมถามว่าแล้วตกลงคิดว่าสหรัฐเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู ก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต่อต้านสหรัฐ เขาก็มีเพื่อนสหรัฐมากมาย แต่เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของสหรัฐเท่านั้นเอง นี่คือประเด็นที่มหาเดชมาฝากเอาไว้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีอำนาจแต่ยังมีบารมีครับ ไปพูดที่ไหนคนก็ยังต้องฟัง คุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่ามหาธียังเป็นคนที่มีสีสันและคิดอยู่ตลอดเวลา อายุ 88 นี่เขาบอกผมครับว่ายังเดินทางไปทั่วโลกเพื่อไปปราศัยให้ความเห็นอย่างนี้แหละ และคำปราศัยเป็นทางการหลายครั้งเนี่ยต้องนั่งเขียนเอง เขียนด้วยมือครับ และไม่มีใครต้องแก้ให้เพราะตัวเองสะท้อนความคิดของตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าใครจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขา ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำงานจนกระทั่งถึงอายุ 88 สมองก็ยังทำงานต่อไปครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม